สำหรับผู้หญิงนะโดยส่วนตัวคนที่แต่งตัววอบวอบแวมแวมที่ถามอันนี้เพราะว่า เลนบอกว่าบางทีเลนเดินเดินไปก็โดนผีบ้ากามอ่ะ
เออใช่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 ผี
ใช่ใช่ใช่
เจอผีบ้ากามมามามาแบบหื่นกามเราอะกอดเรา
บ้ากามมาตาม
อืม
ปั้มเราก็มีใช่ป่ะ
มีค่ะบางทีก็มาลวนลามกลางสาธารณชนก็มีพี่บ๊วย
ผีพวกนี้เขาจะมองผู้หญิงประเภทไหนครับ
ก็ผู้หญิงสวยผู้หญิงน่ารักถูกสเปคเขาแล้วก็มองผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวโป๊โป๊วะวะแวมแวมอะค่ะ
มันก็ดีเนี่ยพูดแต่ตัวก็เป็นที่จุดสนใจก็
บางที
happy นี่
ก็จุดสนใจของมนุษย์ไม่เป็นไรอะถ้าจุดสนใจของผีเมื่อไหร่คุณจะงานเข้ามานั้นเพราะผีตัวนั้นจะตามคุณทันที
แล้วตามแล้วเป็นยังไงอ่ะ
ก็ไปเป็นผัวผีไปเป็นเมียผีไงพี่ ก็จะอยู่ติดกับคุณแบบนั้นไม่ไปไหนเลย
ก็จะวนกลับมาที่ว่าไม่
แต่คนประเภทนั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องเป็นเจ้ากรรมนายเวรร่วมกันมาถึงจะตามกันได้อีกข้อหนึ่งเหมือนกัน
อืม ไม่ใช่ใครก็ได้
ใช่ค่ะแต่บอกไว้ก่อนนะ
อืม
ผีบางตนเนี่ยเขาไม่มีศาสนาเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เขาเขาตายไปเขาจะอยู่ที่เดิมบางคนตายโหงก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วผู้หญิงที่แต่งตัวโป๊โป๊แวมแวมแวมเดินผ่านมาเขาก็จะเอามือจับล้วงเลย และการที่ผีตัวนั้นเอามือจับล้วงมันก็จะมีไอของวิญญาณแปะอยู่ที่ตัว
ติด แล้วเกิดอะไรขึ้น
พอไปที่ไหนปุ๊บผีตรงไหนก็รู้อ้าวนี่เคยจะโดนจับมือแล้วอ่ะจับต่อ
โอ
คราวนี้ผู้หญิงคนนั้นก็จะมีอาการเป็นผื่นคันที่ตัวง่ายๆ
้ เหรอ
เป็นภูมิแพ้ แล้วก็พลังบุญของเขาที่มีอยู่มันก็จะลดลงเรื่อยๆอ่ะ
อืม
เหมือนที่เวลาเราไปตามวัดสุสานโสเภณีที่
อืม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 
เราก็ไปผู้หญิงก็ลวนลามเราก็มี
ใช่ใช่ใช่
อ่าหรือเราไปตามที่ต่างๆที่วิญญาณมาแบบเหมือนแบบดูดพลังเราเราถึงเหนื่อยมากๆก็เป็นแบบนี้เหมือน
อืม
ใช่ค่ะใช่
กัน
อืม
แต่คนที่แต่งตัวโป๊ๆแล้วโดนผี แบบอนาจารอ่ะ
อืมอืม
จับนู่นจับนี่ก็ต่อไปแหละเขาก็จะโดนอีกเรื่อย
ถูกต้องค่ะเหมือนเขาเปิดทวารเอาไว้แล้วอะพี่บวย
แก้อะแก้ไงอะ
ๆโอ้ย
อาบน้ำมนต์เลยอะค่ะ
มัน